สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันพุธที่ 3 พฤษภาคมนะครับสำหรับวันพุธวันนี้มี <coughs> ลาวพัฒนาเนาะงวดก่อน แตกหรือเปล่า 350ป่ะหรือมันออกงวดก่อนจำไม่ได้นะครับผมอ่ะเด่นวันนี้นะครับ ลาวรวมครับก็ตำได้ทั้งวันนะครับหวยลาวมีทุกชั่วโมง ตั้งแต่ตี 5กันมาเลยนะครับลาวรวม เด่น 2 3 ครับ มากับ 7061 นะครับ 2 มา 2 3 ครับ 20 27 26 21 นะครับ 3 มา 37 ครับ 30 36 31 หลักร้อยใส่ 8 823 ครับ 827 820 826 นะครับ 821 837 ครับ 830 836 831 เน้น 3 ชุดไปที่ 23 27 37 823 ครับ 827 แล้วก็ 837 สำหรับหวยลาวรวมวันนี้นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับผม ใครตามก็ขอให้ถูก 3 ตัวตรงเนาะ เอาชุดเน้นนะครับ 23 27 37 823 827 837 ลองตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีครับ